ปกติตะขาบมีนิสัยชื่นชอบสถานที่เย็นชื้น เวลากลางวันจึงหลบซ่อนตัวอยู่ก้นเหวที่ค่อนข้างเย็นชื้น เวลาที่มีแสงอาทิตย์จะไม่ยอมปรากฏตัวง่ายๆ ใครเล่าจะรู้ว่าตาบอดเฉินจะดูผิดดูถูก กระโดดลงไปบนหัวของมันพอดีทำให้มันตกใจจนเลื้อยหนีขึ้นมาบนยอดเขา ได้ลืมคายพิษเสียสนิท แต่พอขึ้นมาถึงขอบหน้าผาก็งอเอวดีดตัวพุ่งขึ้นสูง10 กว่าจั้ง ในบรรดากลุ่มโจรที่อยู่บนยอดเขาไม่ได้ขาดแคลนผู้ที่มีความรู้ แต่ไม่ว่าอย่างไร พวกเขาก็คิดไม่ถึงว่าจะมีตะขาบยักษ์เลื้อยขึ้นมาจากหุบเหวลึกหลายร้อยจั้ง ปกติแล้วสามารถสังเกตความดุร้ายของสัตว์จำพวกตะขาบได้จากจำนวนขา แต่เวลาฉุกละหุกแบบนี้ใครจะมีเวลานั่งนับอย่างละเอียด ตะขาบตัวนี้มีขาเยอะมากจนทำให้คนที่พบเห็นขนลุกซู่ไปหมด นอกจากนี้ตะขาบแก่อายุนับร้อยปีเท่านั้นที่มีปีกงอกออกมาคู่หนึ่ง แต่ตะขาบยักษ์ตัวนี้กลับมีปีกถึง6 ปีกด้วยกัน แสดงให้เห็นว่ามันร้ายแรงมากขนาดไหน กลุ่มโจรปลดทิวเขารวมถึงกองทหารช่างและพลทหารปืนล้วนพกปืนติดตัว แต่พอเห็นตะขาบยักษ์ตัวนี้ก็ตกตะลึงตาค้าง แหกปากแล้วหนีกระเจิดกระเจิงหาที่ซ่อนกันหมด ไม่มีใครคิดถึงเรื่องยิงปืน แต่มันกลับช่วยชีวิตตาบอดเฉินเอาไว้ เพราะถ้าเกิดยิงปืนกันมั่วซั่ว เขาคงโดนลูกหลงไปด้วยแน่ๆ แต่สถานการณ์ของตาบอดเฉินก็ไม่ได้ดีไปกว่าเท่าไหร่ เขาโดนตะขาบยักษ์ลากติดขึ้นมา ร่างกายเหวี่ยงสะบัดไปมาเหมือนว่าวที่ไร้น้ำหนัก แต่ทราบดีว่าถ้าปล่อยมือคงแหลกเละ จู่ๆแสงอาทิตย์ก็สาดส่องแรงกล้าจนในตาพร่า ตะขาบยักษ์กระโจนขึ้นมาจากเหว ปีก3คู่ของมันเป็นแค่สิ่งประดับเท่านั้น มันพุ่งทะยานจากก้นเหวขึ้นไปบนฟ้า ก็เพราะแรงตกใจเมื่อเห็นดวงอาทิตย์ฉายแสงแรงกล้าก็ไม่กล้าหยุดยั้ง รีบหมุนตัวกลางอากาศสะบัดหางพุ่งตัวกลับลงไปก้นเหว ชนกระแทกลูกน้องโจรที่เกาะอยู่บนหน้าผาคนหนึ่งร่วงตกลงไป แค่พริบตาเดียวก็จมหายไปในกลุ่มหมอก ได้ยินเสียงกรงเล็บจิกผนังหน้าผาก่อนที่ตะขาบ6ปีกจะหายตัวไป ตาบอดเฉินสะบัดร่วงจากหัวตะขาบตอนที่มันวกกลับลงไปในเหว เขาตีลังการ่วงลงไปบนต้นไม้ใหญ่ ดีที่ต้นไม้มีกิ่งก้านสาขามากและใบดกหนา จึงไม่ได้รับบาดเจ็บถึงกระดูก แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นก็รู้สึกปวดร้าวไปทั้งตัว เพราะโดนเหวี่ยงจนสะบักสะบอม ลัวเล่าไวเห็นตะขาบยักษ์ตัวนั้นหายเข้าไปในกลุ่มหมอกแล้วก็หันมากระชากปืน ยิงทหารที่หลบหนีหลายนาย เมื่อเรียกรวมผลได้แล้วก็รีบไปรับตัวตาบอดเฉินลงมาจากต้นไม้ เวลานี้พวกเจ้าใบ้คุนหลุนหมัวเลอปีนขึ้นมาถึงยอดเขาแล้ว ทุกคนเป็นห่วงความปลอดภัยของหัวหน้าจึงรีบถลาเข้าไปดูอาการของตาบอดเฉิน ลัวละไวเรียกซ้ำๆอยู่หลายรอบดวงตาที่ปิดสนิทของตาบอดเฉินจึงค่อยๆลืมขึ้นมาแล้วร้องครางเอ๊ะคำหนึ่ง เขาเจ็บร้าวไปทั้งตัวจนต้องสูดปาก เมื่อกี้จากล่างขึ้นบนจากบนลงล่างไปกลับอยู่หลายรอบทำให้มึนหัวไปหมด ดวงตาพล่าลายมองอะไรก็เห็นแค่เงา นิ่งพักอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยกับลัวเหล่าไวนายพลหลัวทำไมถึงมีสองหัว ลัวเหล่าไวต้องพึ่งพาตาบอดเฉินในการวางแผนขโมยขุดสุสานหาเงินทองมาซื้ออาวุธเสริมความแข็งแกร่งให้กองทัพของตัวเอง เวลานี้พอเห็นว่าอีกฝ่ายไม่เป็นอันตรายก็ดีใจ เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นกับตาตัวเองว่าตาบอดเฉินขี่หัวตะขาบบินขึ้นไปบนฟ้าและรอดพ้นอันตรายมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ นี่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปทำได้หรือ ทุกคนต่างชื่นชมเป็นเสียงเดียวกัน เฉินต้าขุยสมแล้วที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มโจรมีวิชาฝีมือล้นฟ้าวันนี้ได้เห็นกับตาตัวเองพวกข้ารู้สึกนับถือสุดใจขอสาบานว่าจะติดตามรับใช้ไปจนตาย ตาบอดเฉินยังไม่หายตกใจแต่จะทำให้เกียรติของหัวหน้าโจรปลดทิวเขาเสื่อมเสียไม่ได้จึงฝืนใจฉีกยิ้มประสานมือที่สั่นเทาพลางว่า กล่าวชมเกินไปแล้วด้านหลังวีรบุรุษยังมีวีรบุรุษข้างกายผู้กล้ายังมีผู้กล้าถ้าพี่น้องทุกคนไม่ได้เสี่ยงชีวิตช่วยเหลือต่อให้ผู้แซ่เฉินมี3หัว6กรก็คงไม่รอดชีวิตมาถึงตอนนี้ พอพูดถึงตรงนี้ตาบอดเฉินก็อยากจะลุกขึ้นยืนแต่กลับว่าขาสองข้างอ่อนยวบขวัญบินหนีหายไป3ส่วน ไหนเลยจะลุกขึ้นยืนไหว รู้ละไวรีบกวักมือเรียกลูกน้องหลายคนเข้ามา ในดาบเซียงสี่เป็นพื้นที่ภูเขาเสียมากต่อให้เป็นคนที่มีทั้งอำนาจและตำแหน่งแค่ไหนแต่การขี่ม้าออกไปข้างนอกก็ไม่สะดวก ใช้วิธีนั่งเกี้ยวแบบสองคนหาบดีกว่า ดังนั้นจึงสั่งให้คนทำเกี้ยวแบกหามตาบอดเฉินลงไปที่ตีนเขาพิงซาน เมื่อดวงตะวันเริ่มลับเหลี่ยมเขาตาบอดเฉินค่อยตั้งสติได้การขุดสุสานครั้งนี้ล้มเหลวตั้งแต่เริ่มต้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ยิ่งคิดก็ยิ่งไม่พอใจ รอบสำนึกเสียใจที่ไม่ยอมเชื่อคำพูดของนักบวชย้ายภูเขาเจอกู้เศร้า ในฐานะที่เป็นหัวหน้าโจรปลดทิวเขานำกำลังคนไปขุดสุสานแต่ไม่ได้อะไรกลับมา ต่อไปจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ในวงการนี้ชีวิตไม่มีค่าอะไร เกียรติและศักดิ์ศรีต่างหากที่สำคัญที่สุด ต่อให้พาคนบุกเข้าไปในวังใต้ดินอีกครั้งก็ใช่ว่าจะซ้ำรอยเดิม แต่สุสานโบราณนั่นเป็นรังพิษชัดๆอาศัยกำลังของปลดทิวเขาอย่างเดียวคงรับมือไม่ไหว ขณะที่ตาบอดเฉินกำลังลังเล หงกูเนียงที่อยู่ด้านข้างก็พูดเกลี้ยกล่อม เวลานี้บุกเข้ามาในดินแดนของชาวถ้ำเสียเปรียบทั้งเรื่องดินฟ้าอากาศและชัยภูมิ เหตุใดไม่ถอนตัวกลับไปที่เซียงหยินก่อนชั่วคราว จะได้วางแผนกันใหม่ หลัวเล่าไวได้ยินหงกูเนียนเกลี้ยกล่อมให้ตาบอดเฉินถอนทัพก็ทนไม่ได้ รีบพูดแทรกขึ้นมาโดยไม่รอให้เธอพูดจบ ช้าก่อนข้าหลัวเหล่าไวเป็นทหารโบกธงแล้วต้องได้รับชัยชนะ สิ่งที่ชิงชังที่สุดก็คือถอนทัพกลับอย่างพ่ายแพ้ ในเมื่อพาพี่น้องมาแล้วจะกลับไปมือเปล่าได้อย่างไร ถ้าลงมือทำแล้วก็ต้องลุยให้ถึงที่สุด เมื่อเข้าไปจากด้านบนไม่ได้ก็ขุดประตูสุสานตรงตีนเขาเหยียบย่ำปูนขาวบุกเข้าไป นี่เรียกว่าระมัดระวังทุกอย่างก้าวถึงแม้จะสิ้นเปลืองเวลาแต่ไม่มีข้อบกพร่อง ต่อให้ในสุสานมีตะขาบ6 ปีกอีกตัวย่ายายมารดามันข้าจะให้ทหารยิงปืนรัวเข้าไปให้มันตัวปรุนเป็นร้อยรู หลัวเราไวกล่าวจบก็เหลือบเห็นใบหน้าอันแสนงดงาม บวกกับความเข้มแข็งหาญกล้า ที่ฉายบนใบหน้าของหงกูเนียง ภายใต้แสงตะวันชิงพรบพันเกิดความคิดเดิมๆอีกครั้ง เขาทราบดีว่าความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหงกูเนียงก็คือ ฟื้นฟูสำนักแสงจันทร์ในเซี่ยงไฮ้จึงหว่านล้อมเธอ พวกเราขุดสุสานหาเงินทองก็เพื่องานใหญ่ในเวลาที่บ้านเมืองสับสนวุ่นวาย ต่อไปเมื่อใต้ล่าสงบสุขแล้วข้าพี่ใหญ่หลัว กับหัวหน้าเฉินย่อมต้องเป็นคนใหญ่คนโตแน่นอน ถึงตอนนั้นถ้าเธออยากไปใช้ชีวิตสุขสำราญในเซี่ยงไฮ้อาศัยฝีมือของน้องสาวกับวิชาปาฮีของสำนักแสงจันทร์บวกกับแรงสนับสนุนอย่างเต็มที่ของข้าอยากได้เงินก็ได้ อยากได้คนก็ได้ ต้องโด่งดังเป็นพลุแตกแน่ หลัวเหล่าไวยังพูดไม่ทันจบก็โดนหงกูเนียงตบหน้าเต็มแรง ถ้าลงมือรวดเร็วมาก แก้มของหลัวเหล่าไวร้อนเผา มุมปากที่เบี้ยวเกือบกลับมาตรงเพราะฝ่ามือนี้ถึงแม้หลัวเหล่าไวรู้ดีว่าเผลอตัวพูดจาเกินเลยไปทว่านับตั้งแต่เขาเป็นขุนศึกที่ยิ่งใหญ่ประหนึ่งฮ่องเต้ในหมู่ทหาร ไม่เคยมีใครกล้าแตะต้องเขาแม้แต่ปลายเล็บ ด้วยเหตุนี้จึงโกรธจัดขึ้นมาอยากจะชักปืนออกมายิงผู้หญิง ที่ไม่เข้าใจความปรารถนาดีของคนอื่นคนนี้ทิ้งตาบอดเฉินทราบดีว่าหงกูเหนียงมีนิสัยแข็งกร้าวยอมเป็นยกแหลกลานไม่ขอเป็นกระเบื้องสมบูรณ์ เธอเคยฆ่าศัตรูตายทั้งบ้านเพื่อแก้แค้นส่วนเหล่าไวเป็นเหมือนพญามัจจุราชที่ฆ่าคนไม่กับพริบตา ถ้าทั้งสองคนต่อสู้กันขึ้นมาคงแย่แน่ จึงเรียบเกลี้ยกล่อมทั้งครู นายพลหลัวโปรดระงับโทสะพี่ชายโง่ๆคนนี้เชี่ยวชาญกันดูโง่เฮงดูออกมานานแล้วว่าคุณมีฝีมือเก่งกาจมาตั้งแต่เกิด แต่เนื่องจากเมื่อก่อนฆ่าคนเยอะเกินไป จึงสูญเสียบารมีไปบ้างเป็นสาเหตุให้กระดูกเสียนงอกช้าแต่ต่อไปเมื่อบารมีแก่กล้าแล้วจะต้องมีวันที่ได้เป็นจักรพรรดิอย่างแน่นอนหงกูเหนียงคนนี้มีส่วนช่วยสนับสนุนการตบเมื่อครู่นี้ปัดเคราะห์กรรมของคุณทิ้งไป3 ปีดูถ้าแผนการเป็นจักรพรรดิของคุณต้องสำเร็จในเร็ววันอย่างนี้แน่นอนน่ายินดีน่ายินดี หลัวเราไว้นับถือความสามารถของตาบอดเฉินพอได้ยินเขาพูดเช่นนั้นก็เชื่อ8-9 ส่วน ข้าเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในไหนเลยจะคิดเล็กคิดน้อยกับหญิงสาวอ่อนแอต่อไปถ้าน้องสาวเกิดคันไม้คันมือขึ้นมาก็ตบได้เลยใบหน้าของข้านี้มีไว้เพื่อน้องสาว ตาบอดเฉินกลัวว่าเขาพูดจาเหลวไหลเลื่อนเปื้อน จนเกิดเรื่องขึ้นมาเพราะหงกูเหนียงไม่ใช่คนไม่กล้าลงมือ เพราะเห็นว่าหลัวเราไวมีทหารอยู่ในกำมือหลายหมื่นคน เวลาที่เธอโกรธจัดขึ้นมากระทั่งจักรพรรดิยังกล้าสังหารสองคนนี้คนหนึ่งมีอำนาจอีกคนมีความสามารถล้วนเป็นมือซ้ายขวาของหัวหน้าโจรปลดทิวเขาจะปล่อยให้พวกเขาปะทะกันได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้จึงเบี่ยงเบนประเด็นไปพูดเรื่องการบุกเข้าไปขโมยสุสานในภูเขาผิงซานครั้งที่สองแทน เท่าที่เห็นตอนนี้ไม่ว่าจะเทปูนขาวลงไป จากยอดเขากี่ถุงก็ขับไล่สัตว์พิษที่ซ่อนอยู่ในวังใต้ดินไม่หมด ถ้าขืนปีนลงไปทางหน้าผาอีกรอบก็คงกลายเป็นอาหารตะขาบ อีกอย่างปูนขาวคงฆ่าตะขาบ6 ปีกที่ซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกไม่ได้ ทำได้เพียงใช้ปืนกระหน่ำยิงให้มันตาย แต่กองกำลังทั้งหมดไม่สามารถปีนหน้าผาลงไปที่วังใต้ดินจึงต้องเข้าไปทางช่องสุสานดังนั้นต้องทำตามวิธีของหลัวเราไว้ นั่นก็คือเดินเข้าไปทางช่องสุสานทีละก้าวจนกว่าจะถึงตำหนักด้านใน ก่อนอื่นต้องส่งคนกลับไปนำอุปกรณ์จำเป็นกลับมาจากนั้นสั่งให้กองกำลังที่เหลือตั้งค่ายใกล้ๆประตูสุสานตรงตีนเขาและเริ่มต้นขุดประตูสุสานตามที่ตาบอดเฉินชี้บอก ตาบอดเฉินใช้วิชาฟังที่เขาเชี่ยวชาญตรวจสอบจนรู้ตำแหน่งคร่าวๆของจุดที่น่าจะเป็นทางเข้าสุสาน หลัวเราไวจึงสั่งให้กองทหารช่างจุดตะเกียงขุดกันทั้งคืน พอตกกลางดึกจู่ๆมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดได้ยินเสียงสายฟ้าคลื่นกรัน เมื่อเจอฝนที่ตกหนักขนาดนี้คบเพลิงยางสนย่อมจุดไม่ติด แต่การขุดสุสานไม่ได้หยุดชะงักเพราะเหตุนี้พวกเขาใช้ตะเกียงน้ำมัน ส่องให้ความสว่างและสวมหมวกกับเสื้อฟางกันฝนในการค้นหาประตูสุสานท่ามกลางสายฝนและฟ้าแลบ ตอนนั้นมีแนวคิดหนึ่งแพร่หลายในหมู่ชาวบ้านว่าเวลาที่ขุดสุสานถ้าเจอสภาพแปรปรวนเป็นสัญญาณบอกภูตผีในสุสานแสดงอิทธิฤทธิ์ เมื่อเกิดฝนฟ้าคะนองในป่าลึกแบบนี้ ย่อมทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัว คนขวัญอ่อนในหมู่กองทหารช่างก็เริ่มขุดดินพลางซุบซิบกัน คนนี้พูดว่า พี่ชายฝนตกขนาดนี้คงเป็นเพราะผีในสุสานรู้ว่ามีคนมาแตะต้องมันจึงร้องไห้วิงวอนเป็นแน่ คนนั้นพูดว่า น้องชาย แกไม่เห็นฟ้าและฟ้าผ่าหรือไง นี่ใช่เสียงผีร้องไห้โหยหวนที่ไหนกัน มันต้องเป็นเพราะผีร้ายในสุสานโกรธกริ้วแน่ๆ ถ้าขืนขุดต่อไปคงมีผีออกมาเอาชีวิต ขณะที่พูดกันอย่างหวาดผวาปได้ยินเสียงปืนดังเปรี้ยงเปรี้ยงสองนัด ทหารดวงซวยสองนายโดนลัวละไวยิงด้านหลังศีรษะ โดยไม่ส่งเสียงบอกสักแอะมาสมองระเบิดกระจายคาที่ ที่แท้ลัวละไวกำลังถือปืนเดินตรวจตราและควบคุมการทำงานของกองทหารช่าง บังเอิญผ่านมาได้ยินทั้งสองซุบซิบกันเรื่องผีอาละวาดจึงบันดาลโทสะยกปืนปลิดชีพพวกเขาทันที ก่อนตวาดลั่น ย่าย้ายมารดามันดูให้ชัดๆ ถ้าใครกล้าพูดให้กองทัพระสำระสายจะลงเอยแบบนี้ คราวนี้ลัวละไวเริ่มเอาจริง กระทั่งศพของพลทหารช่างทั้งสองคน ที่โดนยิงตายยังไม่ยอมให้คนลากออกไป ปล่อยทิ้งไว้กลางสายฝนให้ทุกคนดู พลทหารปืน110 คนยืนปิดล้อมไว้เป็นวงด้วยสีหน้าดุดัน ปากกระบอกปืนเมาเซอร์ของเยอรมันในมือขยับตามสายตา พวกทหารช่างทราบความร้ายกาจดี จึงไม่กล้าพูดอะไรอีก ก้มหน้าก้มตาขุดต่อไปท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำเหมือนฟ้ารั่ว ประตูดินตรงตีนเขาถูกขุดเป็นร่องกว้างหลายสาย น้ำฝนไหลเข้าไปท่วมหัวพลทหารช่าง จึงสั่งให้ชาวเขาที่โดนจับตัวมาตักน้ำออกไป หลังจากทำงานติดต่อกันมาครึ่งค่อนคืน ในที่สุดก็ขุดพบอะไรบางอย่าง คนที่พบเห็นต่างตกตะลึงพรึงเพริดไปตามๆกัน หัวคนเหรอแตงโมเหรอใต้ดินลึกขนาดนี้จะมีแตงโมได้ยังไง ดูเหมือนข้างล่างจะมีเยอะกว่านี้นะ ตาบอดเฉินกับลัวละไวได้ยินเสียงนายทหารเอะอะวุ่นวายว่าขุดเจอหัวคนแตงโม ก็ทราบว่ามีอะไรผิดปกติขึ้นมา จึงพาทุกคนเข้าไปสำรวจดู เวลานี้ท้องฟ้าเริ่มสว่าง ฝนที่ตกมาทั้งคืนก็หยุดแล้ว ประตูดินอยู่ในเงาภูเขามีภูมิประเทศสูงชัน น้ำไหลสะดวก ดังนั้นหลังจากที่ฝนหยุดตกก็ไม่มีน้ำท่วมขัง แต่พื้นดินถูกพลทหารช่างขุดเป็นหลุมเป็นบ่อ นอกจากดินโคลนก็มีน้ำสกปรกไหลผ่านร่องดิน ตาบอดเฉินแบ่งกลุ่มแล้วมองเข้าไปข้างในก่อนตกตะลึงอุทาน เอ๊ะพลางรอบคิดในใจว่าแปลก ที่แท้ลึกลงไปใต้ดิน10 กว่าฟุตมีสิ่งที่ดูเหมือนแตงโมและเถาวัลย์มากมาย แต่ทั้งหมดนั้นถูกฝังอยู่ใต้ดินลึก เปลือกแตงนูนบ้างเว้าบ้างเหมือนใบหน้าคนที่มีคราบเลือดเป็นจุดๆ ถ้าไม่รู้หรือมองไม่ชัดอดคิดไม่ได้ว่ามีหัวคนฝังอยู่ในดิน โลละไวใช้เท้าเตะลูกหนึ่งเนื้อแดงข้างในแดงสดเหมือนเลือด น้ำสีแดงสาดกระเซ็นออกมามากมาย ดูไม่เหมือนเนื้อแตงโมปกติ จึงกระซิบถามตาบอดเฉินว่า หัวหน้าเฉินผู้น้องเคยเป็นกั้นซื้อลอกลอบค้าของเถื่อนในเซียงซีอยู่พักหนึ่ง ถึงแม้ในแต่ภูเขาจะมีเรื่องแปลกประหลาดมากมายแต่ยังไม่เคยเห็นของสิ่งนี้มาก่อน ไม่ทราบว่าสิ่งที่ขุดขึ้นมาเหล่านี้ดีหรือร้ายอย่างไร ถึงแม้เขาจะเป็นขุนศึกที่ฆ่าคนดุจมดปลวก เคยทำการค้าแบบขู่กรรโชกหรืองานชั่วช้ามาแล้วทุกอย่าง แต่อย่างไรเสียก็เกิดมาเป็นชนชั้นล่าง ในสังคมแบบเก่าจึงหวาดกลัวเรื่องลึกลับอยู่บ้าง และคิดว่าการขุดเจอแตงโมที่ดูเหมือนหัวคนต้องไม่ใช่ลางดี จึงเอ่ยถามออกไป ตาบอดเชิญอุ้มแตงโมลูกหนึ่งขึ้นมามองสำรวจอยู่เนิ่นนานก่อนจะตอบ พี่น้องทั้งหลายคงไม่รู้ว่าในโลกนี้มีตงกวาหรือว่าฟักซีกวาแตงโมนานกวาฟักทองเหตุใดจะไม่มีเป่ยกวาอันที่จริงแล้วใช่ว่ามันไม่มีอยู่จริงแต่มีน้อยคนที่รู้เรื่องนี้เพราะเป่ยกวามีแค่ในพื้นที่กันดารแห้งแล้งของชาวถ้ำเท่านั้น ที่นี่มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าซื้อโถหมานหรือหัวศพดุเชื่อว่าเกิดจากความเครียดแค้นของคนตายมักจะเติบโตอยู่ใต้ดินไม่ค่อยพบเห็นในโลกสิ่งที่ขุดออกมาในเวลานี้ก็คือซื้อโถหมานนั่นเอง ถึงแม้ลั่วเราไวจะเป็นขุนศึกที่โหดเหี้ยมแต่ทราบดีว่าบางครั้งก็ไม่สามารถใช้ปืนแก้ไขปัญหาทุกอย่าง เวลานี้พวกทหารช่างขุดที่เจอสิ่งที่ประหลาดต่างก็ขวัญหนีดีฝ่อกันไปหมด จำเป็นต้องเรียกกำลังขวัญของกองทหารกลับมาเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารหนีทัพมากขึ้น เขากรอกลูกตาไปมาสองรอบพลางครุ่นคิดก่อนจะขนย้ายฟักหัวคนออกจากหลุมปากก็ท่องว่า สะพานกลับคืนสะพานถนนกลับคืนถนนเสื้อผ้ากลับคืนโรงรับจำนำเจ้าสมุทรตรงหนานาจาก็ไม่กลัวสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือเป็นม่ายไร้คู่ครองตั้งแต่ยังหนุ่ม เขาแกล้งท่องคาถาขับไล่ภูตผีที่เคยเรียนมาตอนเป็นกั้นสือเจียงเพื่อเรียกขวัญกำลังของทหารช่างกลับมา ไม่ให้เสียงานใหญ่ คาถาเหล่านั้นไม่ได้ใช้มานานขึ้นสนิมหมดแล้วหลัวเหล่าไหวจึงทำได้เพียงท่องไปมั่วๆเท่านั้น คิดไม่ถึงว่าจู่ๆฝักหัวคนในมือก็หล่นจากมือเขาแล้วกลิ้งขึ้นเนินไปเหมือนมีชีวิต พวกโจรกับทหารช่างต่างตกตะลึงไปตามๆกัน หลัวเหล่าไหวตกใจยิ่งกว่าหงายหลังล้มก้นกระแทกโคลนส่วนตาบอดเฉินที่อยู่ด้านข้างมือไวเขาคว้ามือเสี่ยวเสินเฟิงออกไปใบมีดผ่าซื้อโทมานเป็นสองซีกที่แท้ก็มีตะขาบดำตัวหนึ่งซ่อนอยู่ในฟักพวกมันชอบความเย็นชิ้นในเนื้อฟัก เวลานี้มันโดนคมมีดตัดไปสองท่อนข้างในตัวตะขาบมีไข่มุกลูกใหญ่ประมาณเล็บมือหลายสิบเมตร สิ่งนี้มีชื่อเรียกว่ามุกตะขาบห้ามเอาเข้าปากคนเด็ดขาด แต่ถ้าบนตัวมีสะเก็ดแผลจากโรคหิดหรือกลากเกลื้อนให้นำมุกชนิดนี้มาถูบนแผลจะช่วยดูดพิษออกไปจึงเป็นตัวยาที่หายากมากชนิดหนึ่ง หลัวละไวคิดว่าเป็นมุกลาตรีจึงสั่งให้ลูกน้องกู้ซื้อโทงหมางที่อยู่ใต้ดินออกมาผ่าดูแต่ไม่เจออีกเลย นายพลหลัวบันดาลโทสะหมดอารมณ์ใจดีอีกต่อไปตะโกนสั่งให้ทหารช่างทำงานต่อไป ถ้าวันนี้ขุดไม่เจอประตูสุสานห้ามหยุดพักเด็ดขาด พลทหารส่วนใหญ่เป็นขี้ยากันหมดขุดดินขึ้นมาทั้งคืนจึงหมดเรี่ยวแรงอ้าปากหาวไม่หยุด บางคนทนไม่ไหวหยิบฝิ่นออกมาสูบแล้วล้มตัวลงไปนอนบนพื้นโคลน จึงโดนลากเข้าไปยิงทิ้งในป่า วิธีเชือดไก่ให้ลิงดูแบบนี้ได้ผลดี คนที่เหลือทำได้เพียงก้มหน้าก้มตาขุดต่อไปตาบอดเฉินใช้วิชาฟังลมสดับฟ้าร้องเขาได้ยินเสียงสะท้อนดังจากใต้ดิน ท่ามกลางลมพายุ จึงมั่นใจว่าประตูสุสานต้องอยู่ตรงตีนเขา เพียงแต่ฝังลึกอยู่มากเท่านั้นถ้าขุดลงไปเรื่อยๆต้องเจออย่างแน่นอนแต่ถ้าเป็นโจรขุดสุสานทั่วไปที่ไม่มีความสามารถในการฝังตำแหน่งหาที่ซ่อนเหมือนตาบอดเฉินต่อให้ทหารช่างช่วยกันขุดจนเลือดกะอากกี่ร้อยคน ก็ไม่มีทางขุดเจอประตูสุสานเร็วขนาดนี้ หลัวละไวตื่นเต้นยินดีรีบสั่งให้ทหารขุดต่อไปจนถึงหน้าประตูหินทุกคนต่างชื่นชมบุญบารมีของหัวหน้าทั้งสองคน ระหว่างที่พูดอยู่นั้นหลัวละไวกับตาบอดเฉินก็พาลูกน้องเข้ามาผลักพลทหารช่างที่เหนื่อยจนแทบล้มประดาตายออกไปข้างๆ ประตูหินสีเขียวเข้มที่แบ่งออกเป็นบ่อสองบานอยู่ตรงหน้าตัวประตูสูงประมาณ3คนต่อตัวกัน ส่วนแนวนอนกว้างใหญ่ดูเหมือนประตูเมืองที่ปิดสนิท ประตูหินที่ฝังอยู่ทั้งใต้ดินทั้งหนาทั้งหนักคิดว่าคงหนักไม่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 5,000 จิน ร่องประตูถูกอุดปิดด้วยน้ำตะกั่วน้ำเหล็กหลอมเหลวที่แข็งตัวติดแน่นหนา คงใช้ดอกสว่านเจาะหรืองัดแงะลำบาก สุสานโบราณมีขนาดใหญ่มากถึงแม้ตำหนักข้างจะไม่มีทรัพย์สมบัติมีค่า แต่ชาวบ้านเล่าลือกันว่าสมบัติพัสถานที่เต้าเจียนหวงตี้ ถวายให้เทพเซียนในเวลานั้น ซุกซ่อนอยู่ในบ่อแห่งหนึ่งของตำหนักใหญ่ หลัวละไวบังเกิดจิตละโมบคิดถึงตรงนี้ก็รู้สึกลำคอแห้งผากจนต้องกลืนน้ำลายดังอึก เวลานี้พวกโจรที่มีสายตาเฉียบไวค้นพบอักษรโบราณสลักอยู่เหนือประตูจึงเช็ดคราบโคลนออก แต่อ่านไม่ออกอยู่ดีโจรปลดทิวเขาเป็นโจรป่าถึงแม้ไม่ได้ขาดแคลนคนที่รู้หนังสือแต่อย่างไรเสียก็มีคนมีความรู้น้อยจึงไม่รู้จักอักษรโบราณพวกนั้นแต่ทุกคนต่างอยากรู้อยากเห็นยิ่งอ่านไม่ออกก็ยิ่งอยากรู้ความหมายของมัน เมื่อก่อนพวกโจรเคยขุดสุสานโบราณเป็นจำนวนไม่น้อยแต่ไม่เคยเห็นตัวอักษรบนประตูสุสานมาก่อนนี่ไม่น่าจะเป็นธรรมเนียมการฝังศพทั่วไป ในกลุ่มนี้มีเพียงเต้าขุยอย่างตาบอดเฉินที่มีความรู้ดี และมักจะแสดงภูมิรู้และประสบการณ์ของตัวเองออกมาเสมอ กลุ่มโจรจึงเชิญเขาไปดูอักษรโบราณบนประตูหินข้างหน้า แค่มองแวบเดียว ตาบอดเฉินก็รู้สึกไม่สบายใจ ที่แท้ตัวอักษรหนึ่งแถวที่อยู่เหนือประตูไม่ใช่อักขระโบราณ แต่เป็นคำสาปแช่งเปิดเนินคลำทองของเจ้าของสุสาน ถึงแม้คนที่อยู่ถูกฝังอยู่ในสุสานจะเป็นชาวมองโก ทว่าโจรขุดสุสานล้วนเป็นชาวฮั่น โดยเหตุนี้จึงสลักข้อความด้วยอักษรฮั่น โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับคำสาปแช่งโจรขุดสุสานที่กล้าบุกรุกเข้าไปในสุสานต่างๆนานา ตาบอดเฉินเป็นหัวหน้าโจรปลดทิวเขาปกติจะพาพรรคพวกขุดสุสานเป็นประจำไม่เคยเชื่อเรื่องภูตผีสางมาล้างแค้น แต่พอยืนอยู่หน้าประตูหินกลับรู้สึกแปลกๆที่ไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่ เมื่อรับรู้ได้ถึงอันตรายที่แอบแฝงอยู่เบื้องหลังประตู ทันทีที่พังประตูเข้าไปสิ่งที่รอคอยทุกคนอยู่ก็คือฝันร้าย มีคำกล่าวว่าสวรรค์เบื้องบนไม่อาจลวงหลอกยังไม่เคยลงมือควรคิดใคร่ครวญ สรรพสิ่งถึงที่สุดย่อมได้รับผลตอบแทน แค่มาถึงเร็วหรือช้าเท่านั้น ถึงแม้ปลดทิวเขาจะเดินทางขุดสุสานมานานก็อดกริ่งเกรงไม่ได้ ธนูเมื่อยิงออกไปแล้วย่อมไม่มีวันย้อนกลับมา ดวงตาลอยร้อยคู่จับจ้องมาที่ตาบอดเฉิน ไม่ยอมปล่อยให้เขาลังเลหรือกริ่งเกรง ความคิดเหล่านี้ผุดขึ้นมาในหัวแค่ชั่วอึดใจ เขาชี้ไปที่ประตูสุสานแล้วกล่าวกับพวกโจร ลองอ่านตัวอักษรบนแผ่นหินแล้วเป็นอักษรโบราณ นี่เป็นชื่อตำแหน่งของเจ้าของสุสาน การสลักไว้เหนือประตูหินเป็นธรรมเนียมของผู้คนในแถบสื่ออี้พวกเราไม่ต้องแตกตื่นตกใจ พวกโจรได้ยินดังนั้น ก็พยักหน้าเงึกงักรอบชูนิ้วหัวแม่โป้งอยู่ในใจ ลัวเราไหวหัวเราะตอบ หัวหน้าเฉินช่างรอบรู้จริงๆ ตัวอักษรยึกยือพวกนั้นข้าดูไม่ออกถึงครึ่ง พอพูดจบก็กวักมือเรียกหัวหน้ากองฐานช่าง มาเน่รีบเตรียมระเบิดให้ข้าเดี๋ยวนี้ พังประตูเฮงซวยนั่นให้ยับ นับแต่โบราณมาโจรปลดทิวเขา นิยมใช้จอบยาวเสียมใหญ่ ขุดสุสานทีก็ทำลายล้างที ไม่เคยสนใจอะไรทั้งนั้น คราวนี้ปล่อยให้ทหารช่าง 20-30 คน ที่เชี่ยวชาญเรื่องการฝังระเบิด ใช้สิ่วแซะหินเป็นรูเพื่อวางระเบิดทำลายประตู ประตูหินแกรนิตหนาหนักและแข็งแกร่ง พอเคาะสิ่วลงไปกลับเป็นแค่จุดขาวๆ นี่ไม่ใช่งานที่จะเสร็จสิ้นภายในเวลาสั้นๆ ดังนั้นคนที่เหลือจึงถือโอกาสหลบเข้าไปรับประทานอาหารและนอนหลับพักผ่อนในป่า เพื่อให้มีแรงบุกเข้าไปคว่ำถ้วยในสุสาน ตกบ่ายเสียงระเบิดไม่กี่ลูกสุดท้ายดังสนั่นกึกก้องไปทั่วทั้งภูเขา ในที่สุดประตูสุสานหนักหลายพันจินก็พังทลาย หมอกควันลอยออกมาจากข้างในประตูไม่หยุด จนกระทั่งดวงจันทร์เผยโฉม พวกโจรแน่ใจแล้วว่าไอ้ดำมืดข้างในภูเขาถูกลมภูเขาพัดสลายไปหมดสิ้น พอลองเข้าไปสำรวจดูก็ต้องลอบคร่ำครวญในใจ ที่แท้ตรงส่วนลึกของอุโมงค์สุสานมีก้อนหินอุดปิดตาย ก้อนหินพวกนั้นมีขนาดใหญ่โตจนน่าอัศจรรย์ ก้อนที่เล็กหน่อยน่าจะหนัก200กว่าจิน แต่ข้างในอุโมงค์สุสานใช้ระเบิดไม่ได้ จึงทำได้เพียงใช้พลทหารช่างเจาะรูที่เชื่อมต่อถึงกัน บนก้อนหินเหมือนจมูกวัว แล้วใช้เชือกมัดอย่างแน่นหนา จากนั้นให้ใช้ม้าออกแรงดึงลากออกไปข้างนอก นี่เรียกว่าวัวจูงม้าลากไม่เลือกวิธีการ การกระทำเช่นนี้หนึ่งเสียเวลาและสิ้นเปลืองกำลังมาทั้งคืน เรือละไวขยุ้มหัวด้วยความร้อนรนใจ แต่ตาบอดเฉินทราบดีอยู่แล้ว ที่ว่าสุสานหยวน ตัดเขาทำโลงเจาะหินทำที่ซ่อนต้องเป็นแบบนี้ เพราะถ้าไม่ทำเช่นนี้หลายร้อยปีที่ผ่านมา คงโดนขุดหมดไปแล้ว เขาตั้งสติแล้วบงการให้พวกโจรค่อยๆ ลากก้อนหินออกไปก่อน ใช้สิ่วเจาะประตูด้านในอีกที อุโมงค์สุสานยาวลึกปรากฏขึ้นตรงหน้า ดูจากวัสดุที่ใช้ทำประตูหินบานยักษ์แล้ว ล้วนเป็นบันไดหรือคานหินที่รื้อมาจากอารามพรตของภูเขาผิงซาน เพื่อนำมาใช้อุดอุโมงค์สุสานป้องกันโจรสุสาน แต่ช่องทางเข้าสุสานสายนี้อยู่ห่างจากวังใต้ดินค่อนข้างมาก ไม่รู้ว่าข้างในยังมีประตูอีกกี่บาน ระหว่างทางต้องเจอกับกับดักไม่น้อย จึงสั่งให้ทุกคนระมัดระวังให้มาก ห้ามประมาทเด็ดขาด พวกโจรยืนเรียงเป็นแถวอยู่หน้าประตู บ้างก็สะพายถุงยาสมุนไพร และปูนขาวที่เพิ่งจะได้มา เพื่อใช้รับมือกับสัตว์พิษที่ซ่อนตัวอยู่ในสุสาน บ้างก็แบกบันไดตะขาบไต่เขาเอาไว้ใช้ในวังใต้ดิน เจอภูเขาใช้บันไดปีนป่าย เจอน้ำใช้ทำเป็นสะพาน คนที่อยู่แถวหน้าสุดถือฟางกองใหญ่ ข้างในซุกซ่อนหนังสัตว์9ชั้น ส่วนข้างบนเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ นอกจากนี้ยังถือโล่หวาย เอาไว้ใช้ป้องกันธนูในสุสาน พวกทหารของหลัวเราไวดูดฝิ่นกันจนหนำใจแล้วก็ถือปืนโหลดกระสุนเตรียมเต็มเปี่ยมทุกกระบอก เตรียมพร้อมรอคอยคำสั่งของผู้บัญชาการ ตาบอดเฉินเห็นลูกน้องหลายร้อยคนถืออยู่หน้าอุโมงค์สุสานก็รู้สึกยินดี ถึงแม้จะเทียบกับกองทัพหลายแสนที่ช่วยกันขุดสุสานราชวงศ์ฮั่นไม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร เมื่อเห็นโจรปลดทิวเขาที่เริ่มเข้าสู่วัยกลางคน แสดงท่าทีฮึกเหิมภายใต้การนำของตัวเองแล้วก็กล่าวกับทุกคน พวกเราไม่ใช่โจรป่าแต่โดยกำเนิดแต่เป็นเพราะว่าแผ่นดินเกิดความวุ่นวายดังนั้นมาเป็นวีรบุรุษในหมู่โจรดีกว่ากัดฟันทนต่อสู้กับความยากลำบาก ลงมือทำงานใหญ่เพื่อที่ผู้คนในโลกจะได้มองพวกเราเสียใหม่ ข้างในวังใต้ดินที่อยู่หลังอุโมงค์สุสานนี้เต็มไปด้วยสมบัติพัสถานเครื่องหมิงเหล่านี้เป็นของศพโบราณในสุสานจริงๆหรือ ลองดูว่ามีชิ้นไหนบ้างที่พวกเขาไม่ได้ขูดรีดไปจากชาวบ้าน ก่อนตายใช้งานพอตายไปแล้วยังวางไว้ข้างกายและปล่อยให้มันผุพัง หรือว่าตาแก่ที่อยู่เหนือหัวจะไร้ตาจริงๆเวลานี้เป็นเวลาที่สวรรค์มาทวงคืนแล้วพวกเรามาขุดเอาไปก็ถือว่าเป็นบัญชาสวรรค์ นี่เรียกว่าชดใช้กรรม พี่น้องทุกคนที่สามารถทำเรื่องไม่ทำเช่นนี้ล้วนเป็นวีระบุรุษทั้งนั้นมีคำกล่าวว่าขวัญกล้ายึดครองใต้ล่าขวัญอ่อนครึ่งก้าวอย่างยากจงปลดปล่อยความกล้าหาญแล้วบุกเข้าไปคว่ำถ้วยพร้อมกับข้า กลุ่มโจรรับคำแล้วเดินตามหัวหน้าโจรเข้าไปในอุโมงค์สุสาน โลละไวกระชากปืนออกมาถือไว้เช่นกันเขาเดินพลางอธิบายเพิ่ม บุกไปข้างหน้ามีส่วนแบ่งถอยหลังเจอกระสุนของข้าย่ายายมารดามันค้นเครื่องหมิงออกมาให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว